สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าสิบเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเสี่ยโกนะครับ เสี่ยโกเนี่ยก็ฝันดีครับนะครับฝันไว้ขนเขาขึ้นเราขึ้นรถนะครับ เน้นเลขรถ ห้ามกลับเพิ่นว่า เพื่อที่ได้ตัวได้เลขรถเพิ่นตัวได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้ว ก็รู้ว่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมบ่ได้ไปนำผู้ที่จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังเรียนรู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนส่งทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของเฮียโกนะคะเฮียโกโทรสายด่วนด่วนให้นนทิยามาตั้งกล้องให้นะคะฝันดีฝันว่าได้เกี่ยวเขาฝันว่าได้ตีเขาอยู่ข้างรถนะคะ เคยฝันแบบนี้เลขรถชอบออกนะคะ เป็นเลขเบิ้ลซื้อง่ายง่ายซื้อเลขเบิ้ลลงทุนหน่อยๆอยากให้แบ่งปันเป็นสะพานให้เป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
นี่ไหมลูกตุกไหม
เขาเป็นอย่าง
เขามาแตะละย่องเขาไปนอนอยู่โรงแรมเขาฟ้าฝันว่าพญาตลีไปบอกได้นี่ว่า เจ็ดแปดหนึ่ง ใส่พุ่นแล้วโดดใส่พุ่นแล้ว
โดดใส่เลขเขา
เออ
เลขออกมาตาซ่านวะ พระเอกโกฝันนั่นเห็นรถเก๋งที่เพิ่นถือบ่
อื
ตาซ่าน
มอะไรไปซื้อเลขพื้น เลขฝันเห็นรถเก๋งฝันมือใดหนูมาสัมผัสคือผู้เบา
คืนสุดท้าย
ว่าบ่มีบ่แม่น ว่ามันหลายตัวแล้วเลยบ่เบา
อืมกักเลขไว้ซะนี่
อ่า
แต่เสียดายเนี่ยถือบ่ฮะเนี่ย
ถือเศร้าหนึ่ง
โอ้ย
อันเพิ่นว่า
เพื่อนไหนค่าน้ำมันรถ
ตาซ่านว่า พระเอกโกฝันออกอีหลีรถเก๋ง
ฝันนาน
ใส่คือบ่มีดอกเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี่แหม
ที่เปียวบุญไหมไปฟังล่ำไหม ไปจอดอยู่ในหุ่นบัดนี้คนหุ่มรถเจ้าของมีทั้งหน้าก็มีทั้งหลังก็มี
หุ่มเฮ็ดหยัง
หุ่มเบิ้งหมอลำหุ่นมันยังบังอยู่ที่ไหม
อืม
ก็เลยว่าอันผมนี่ถอยออกให้
จ้า
ขึ้นรถเราเลยหุ่มเมีย
อืมคุณครับเนาะอ่าขั้นที่เจ้าขับไปฟอก
เมียน
เจ้ารถเก๋งได้เนาะไปลาไปฟอกเนาะมื้อนี้ได้ไปฟอกบ่
เมียนเมียนเราจริง มือ
อ๋อมื้ออื่นจำพ่อให้หนูเฝ้ามาแล้วเนาะ
เมียนฝันมาขึ้นไหม
ว่าว่ามามามาฝันดีฝันดี บ่แม่นเลขพระบ่แม่นเลขมีที่มาแมันบ่
บัว
เลขเจ้าฝันเลย
เรียกฝันมาขึ้น
โอ้ยหวนมาหันจะน่าสิโทษเอิ้นค่ะเนาะ
เอา
อืม
มือตัวมากมาไทยมือไทยกับฝันเราเรื่อง
อืม
ฝันได้ขึ้นหนึ่งแล้ว
ทางบ่เว้า โอ้ยนะเสียดาย
ว่ามันหลายตัวแล้วไหม
ยันยันเพิ่นว่าหลายโต
เนี่ย
เอาเอาเว้าเว้าฝันว่าจังไดบัดนี้งวดนี้
มานี่
ห้ามกัก
มันนี่ฝันว่ารถเทรลเลอร์นี่เอามาใส่เขา
เขาหยังเขาเขาเปลือกหรือเขาหรือเขาเป็นฟอน
เขาเปียก เขาเปียก
อืม
ตีก็บอกท่าน
ตีเขาอยู่ทั้งรถ
บอยึดไต่รางอยู่รถรถจอดไปเฮี้ยงไว้จริง
อื
มันนี่เลย ตีได้แล้วก็เลยเสียวขึ้นรถ มัดเสียวขึ้นรถน่ะเขา ออกน้อย
เอา
เสียวขึ้นรถเขาออกน้อย
เป็นข้าวปลูก
เออเป็นเขาปลูก
เอาคือหัวตะตีคือสิเป็นจั่งซั้น
จักเดียวเศร้าเบิ่งนอขาวจันพัน
อืม
เลยว่าเจ้าของฝันดีนะ
ตีว่าจั่งใด
มุตีเดียวเกาเรียกรถแล้วเหรอ
ตามเลขทะเบียนรถเลยบอก
แม่นเก่าเก่าเลย
เอา รถมันทะเบียนนี่ยังเต็มเต็มมีจักโต
บ่มีทะเบียน
ฮะ
มีแต่เจ้าของเขียนไว้ เก่าเก่า
รถคันนี้เคยฝันเห็นมันจักเทียบ่
เคย
แล้วมันเคยออกบ่เก่าอย่าบอกได้ว่างวดเก้าเก้านะมันออก
ออกตัว แม่น
อ้าวคือสิซื้อง่ายแต่บ่ได้กลับเลยน่ะ
อันมาเอาเขาคือรถไฟกันกะ มีแต่สื่อดีๆสันนี้
คือว่าจังใดผู้มาเขาคือเรา
เราบุญมีกับพญสมดี
โอ้เจ้าเลยว่ามันเป็นสิริมงคลเป็น
แม่น
ตะเขา
มีไอ้ตั้งกับบอกทุกที่ทั้งรถ
อืม อื
มูนี่ก็เอาผ่าแหล่เงินให้ส่วนหนึ่งบ่
ม เอาเขาขึ้นรถ
ส่วนมูนี่ก็มูนี่ก็ย่อไปให้
ตีอยู่ข้างๆรถตีแล้วเอาขึ้นรถอื
แม่น แม่น
ม
เรียกว่า
มันมีเลขสามตัวบ่
เก้าหัวทั้งสามตัวเหรอ
แม่ว่า ฮะ
เก้าหัวทั้งสามตัว
เลขมันเลขทะเบียนมันมีสามตัวมีเก้าเก้ามันเลย
มันเรามีเลขทะเบียนจากของเขียนคือ
เอ่อมันเป็นรถรถลากรถหัวลากอืม
อันจ้างเราบ้านนครมาเฮ็ดให้
อืมเป็นเก้าทั้งสามตัว
เก้าสามตัว
จะบอกได้ว่าบ่ต้องตัดดอกเนาะ
เอา
มันเก่า
ตัดกับเก้าเก้าก็น่ะ
กับเก้าเก้าคือเก้าแม่อื
ซื้อสองตัวเก้าเก้าก็
มพี่น้อง ว่ามันจะได้สลากกินแบ่งหรอบ่
บัวท่านใด
รถคันนี้เคยฝันเกี่ยวมันหรอมันก็ออกกันบ่
แม่น
งวดเก้าเก้านั่น
แม่นออก
ตอนนั้นฝันแบบ
เที่ยงฝันมาได้ครับงวด
งวดนั้นฝันว่าได้ขับมัน
ฝันมาได้ครับ
งวดนี้บ่ได้ขับฝันว่าไปตีเขา
ตีเขาเอา
อยู่ข้างรถ
อยู่ข้างรถเราเอาขึ้น
ฝันดีให้เนาะ
ยังว่ามันออกนอกพอแม่นที่ออกอีกที
ฝันมือใด
มันขึ้นนี่หรอ
ฝันเวลาใด
หมูเมียขึ้น ตีสองครึ่ง
อืมฝันดีให้เนาะ
หมูเมียขึ้นตีสอง
เป็นขึ้นวันพระหลัง
แม่
พระมันเกิดได้เที่ยงขึ้นมาหลังบ่แม่นวันพระเนาะ กับ ฝันดีให้ ป้าเลยก็บ่ต้องกลับเนาะ
แม่นเตี้ยแห่ง
คันมันกลับนี่ก็คันมันกลับนี่ก็กันกันกลับหัวเนาะ
บัวงามว่ะ <laughs>
เลขเก้าเก้าบ่งามมันสิไปไสเดี๋ยวนี้
จักเหลียว บ่มักไง
แต่เก้าเลขตัวใดเจ้าบ่มักมันออกมันบ่
แม่น
<laughs> ฟังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นว่าเลขเก้าเก้าบ่งามนนทิยาว่างามเด้อค่ะ
บ่มัก เตี้ยแห่งฝันดีคือว่าฝันดี
ซื้อง่ายเนาะ
ตีเข่าหรอกมันก็เข่าหรอกนั่นวะ
อืม
มันเกิดมาออกนอกพร้อมไหม
เอาข่อยถามเจ้าเนี่ยก่อนเจ้าสิฝันว่าได้ตีเขาเนี่ย เจ้าได้เขียนเลขไว้บ่
ซุ่ม บัวบ่บ่มีหยังบ่ได้เขียนหยังเขียนหยัง
บ่ได้เขียนไว้บ่ได้เฮ็ดหยัง คันได้เขียนเลขไว้เพราะว่าเลขเจ้าเขียนไว้ตัวที่เขียนไว้มันจะเข้า
มันที่เขาเนาะ
แต่ว่าเจ้าบ่ได้เขียนไว้ แต่ว่ารถคันนี้เขาเจ้าจ้างเขาเจ้าเขียนให้เป็นทะเบียนเก้าเก้าเก้าเพราะว่ารถหัวลากนี่มันบ่มีทะเบียนอยู่แล้วมันบ่
แม่น อัน
มันลากรถแมคโครมันบ่
อยู่ซื้อคนนี่แม่น ให้เขาติดไว้นี่แหละให้ซื้อกระดาษมาให้เขา
อื ม
ตัดเป็นเป็นตัวเขาเขาใส่
รถคันนี้เคยฝันเกี่ยวแล้วมันออกเก้าเก้าเต็มเต็มเลยมันบ่
แม่น ทะเบียนมันเรามี
อืม
มันก็เลยออกตัวนี้
แปลกเนาะ รถเจ้าแสดงว่ามันคุ้นทุกคันเนาะ อันรถรถกระบะคันนั้นเป็น ถ้าข้อยจำบ่ผิดมันสามเก้าสี่เก้าบ่ มัน
สี่โอ้เก้าสี่สามเก้า
เก้าสี่สามเก้างวดนั้นเจ้ากับฝันเกี่ยวมันก็ออกเนาะ
แม่น
ที่ว่าเอ่อสัญญาณมันห้องมันก็ออกเก้าสามมันบ่
แม่น
แล้วงวดมันหันฝันเกี่ยวรถเก๋ง
นี่
ทะเบียนสองหนึ่ง
แล้วฟันเจียวรถทิ้ง ห้าหนึ่ง
สองหนึ่งหังบ่ได้เอาลงมาเลขหลายตัวแล้วทั้งเลขพระ
สองหนึ่ง ว่ามันหลายตัวเลยบด
เออบ่แม่นทั้งเลขโยมทั้งเลขมีที่มา
เออมัน
ทั้งเลขหลานหน่อยเนาะ
มันเป็น เจ็ดแปดคู่แล้วเนาะ
อืมว่าหลายเดี๋ยวเลยบ่ลง
มันหลาย
เลขฝันก็เลยบ่บอกเลยอืม
รถอีสมกับรถดำ
อืม
รถมอไซค์ก็ออกแล้วเด้เก่าแก่
มอไซค์คันที่จอดอยู่หั่นพี่นางเมฆครับดีๆเก้าแปดก็ออกเนาะ
ออกแล้ว
เลขเฮียนนี่มันยังเนี่ย
เก้าหนึ่ง
มุ้เจ้าตีเขาอยู่ไสในฝัน
อยู่เดิน อยู่พุ่นละมองมันเลาะมันมันจอดพุ่นน่ะ
เดิน บ่ได้บ่ได้ตีเขาอยู่เฮียนแมันบ่ตีเขาอยู่รถเทรลเลอร์พุ่น
บัว เนี่ย
อืมคันตีอยู่เฮียนหนูสิเอาเลขเฮียนลงนะ
<laughs>
อันนี้บ่ได้ตีอยู่บ้านเนาะ
ว่ากูเดียวรอด
อืมเอาแบบบ่ได้กลับเลย พี่น้อง เอฟ ซี สัมภาษณ์เพิ่นโทรตามสองรอบแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นโทรตามให้นนทิยามาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเลข
โอ้เขาคุณซ้อยกับ กินแล้วถือเนาะ สื่อบุญมีกับสื่อสมดีเนาะ
อื
ไปย่อต่อยเนี่ย
มมีแต่มีแต่เคสดีๆมันบ่เลยคิดว่าน่าจะเข้า
เนี่ย น่าจะเขา
เข้าบ่เข้ามักบ่มักก็ซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่ามันซื้อง่าย
จักตัวละเท่าก็ได้เนาะ
เนาะตัวละสิบตัวละเศร้าเก้าเก้าบนล่างกันกันนี่สิกันแบบใดกันหกหกก็ได้เด้อเนาะเพราะว่าหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกัน
เมียนอยู่
แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะนนทิยาว่ามันเป็นเลขซื้อง่ายเลขเก้าเก้า
บ่ต้องกันหัวมันหลาย
เพราะว่า
ถ้าไม่เลิกอ่ะเป็นหมาเลยนะ เลิกชัวร์
เกี่ยวรถคันนี้มันออกเก้าเก้าเลยมันบ่
เมียนออก
มันมันบ่ค่อยออกหกหก อืม
ออกเขาเขาเลย
ตามนี่เลยบ่ต้องกลับเลขจริงๆมันมีสามตัว เก้าเก้าเก้า คันตัดได้ก็ได้เก้าเก้าหรือถ้าย่านหลักร้อยบ่แม่นเก้าก็เอาตัวอื่นใส่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เขียนตามทะเบียนรถเพิ่นนะคะ อืมมันมันเลขงามก็ได้เจ้ายังว่าเลขบ่งามอยู่ติ
มัดเบิ่นนี่แล้ว
มันเบิ่นแต่มันซื้อง่ายมันบ่ต้องกลับ
<laughs>
คันเลขหลายตัวตัวหน้าตัวหลังเฮาก็ตัดเป็นสองคูณบ่อันนี้เป็นเลขเบิ่นมันก็ง่ายบ่ได้กลับ
เนี่ย เก้าเก้าบนล่างเท่านั้นแหละ
อืมแม่น
จักสิตัดไปใส่ละ
คันซื้อตัวละยี่สิบก็ลงทุนสี่สิบเนาะ
แม่น
จำนั้น ได้ลอตเตอรี่สักใบแล้วว่าแบ่งขอยนำเนี่ย
ท่านมีผู้มาขาย ก็ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
<laughs> ข่อยสิออกเจ้าเล่นซื่อๆเจ้าก็เว้าตามข่อยไป
ตัว
<laughs> ญาติโน้นญาติบ่กล้าหยอกเพิ่นเล่นนะคะ อ้าวสรุปว่าฝันหน่อยๆตองเห็นเลขบ่
นี่ล่ะตองบ่ได้กี่งวด
บ่ได้พาไปอันหน้าเนาะ
บ่บ่ได้มาไป
อันโทษ
ครับกับวางมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุเลขของเสี่ยโกนะครับ ท่านเราผมมีไทยคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสี่ยโก ฝันดีครับ ฝันขนเข่าขึ้นรถ เน้นเลขรถ ห้ามกลับ วันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เลขรถประกาศ เก้าทั้งสามตัวนะครับเก้าเก้าเก้านะครับตัดเป็นสองตัวก็เป็นเก้าเก้านะครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางเศรษฐกิจแบงของรัฐบาล ก็วางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมมีทายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ